สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ detail คอจะเป็นคอวีปกค่ะ แล้วก็มีกระดุมตกแต่งตรงช่วงอก ส่วนแขนความยาวประมาณนี้นะคะ ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ 27 นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ มีหลากหลายไซส์ให้เลือกเลยนะคะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ 38 40 42 44 46 และ 48 นิ้วค่ะ ตัวที่ใส่อยู่นะคะจะเป็นสีเหลืองแขนศอกค่ะ แล้วก็จะมีสีเหลืองแขนสั้นนะคะ สีเขียวแขนสั้นค่ะ สีเขียวแขนศอกค่ะ สีแดงแขนสั้นค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีแดงแขนศอกนะคะ สวยทุกสีเลย ถ้าลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ